สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พามาชมมะม่วงแดงจักรพรรดิค่ะ เป็นมะม่วงสวนนะคะ มะม่วงสวนบ้าน พืชสวน พืชบ้านนะคะ ปลูกไว้เป็นสวนก็ได้ ปลูกไว้ประดับในบ้านก็ได้นะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์หวาน อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ รสชาติจะออกหวาน หอมนะคะ หวานหอมอร่อย นี่เราก็ มาผ่านมานะคะ ผ่านมาตรงซอยวังสุริยะ วังสุริยานะคะ ซอยวังสุริยาด้านหลัง พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็เห็นมะม่วงน้องนะคะ สีแดงสวยงามมาก ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ ปีที่แล้วก็เห็นเหมือนกัน เห็นทุกๆปีนะคะ ขับรถผ่าน เป็นพืชสวนนะคะ เป็นพืชสวน แล้วก็พืชบ้านนะ ปลูกไว้ในบ้านก็ได้ ปลูกเป็นสวนก็ได้นะคะ ชื่อของน้องก็คือแดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดิจะมีรสชาติหอม มีรสชาติหวานนะคะ หวานหอม อร่อยมาก นี่ออกปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ โอ้สวยอ่ะ อาจจะเป็นสีแดง นี่นะคะ แดงจักรพรรดินะคะ พาเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่าน มาชมด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆสนับสนุนชมคลิปจนจบนะคะ สวยงามมากเลย ชอบลูกนี้ สิ่งที่ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย